สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับรายการ KTFC Man of the Match ครับเรามาสัมภาษณ์ครับนันทวัฒน์ กกฝ้ายครับ แฟนคลับทุกคนนะครับแหมโหวตด้วยคะแนนเต็ม 100% เลยครับแหมเป็นครั้งแรกของทีมครับก็เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันเลยครับสวัสดีครับวัด
สวัสดีครับ
ครับผมวัดแฟนคลับโหวตให้เราเนี่ยเป็นคนแรกเลยที่ได้คะแนนโหวตทุกเสียงเนี่ยเป็นตัวเราเลยพูดถึงแฟนบอลหน่อย
ก็ขอบคุณแฟนบอลทุกคนครับที่โหวตให้ผมได้เป็น Man of the Match ประจำแมตช์นี้ครับ
แล้วอยากให้วัดลองย้อนไปดูผลงานเกมที่แล้วโดยรวม 90 นาทีทีมเรานั้นเป็นไงบ้าง
ก็ทีมเราก็ช่วยกันเล่นได้ดีครับ แล้วก็สามารถเก็บ3แต้มที่หวังได้ครับ ก็ขอบคุณเพื่อนเพื่อนเพื่อนร่วมทีมทุกคนครับผม
ครับ เราเนี่ยโดนใบเหลืองเร็วมากตั้งแต่ไม่ถึง 4 นาที เรามีวิธีเล่นมีวิธีประคองตัวไงให้ครบ 90 นาทีโดยไม่โดนใบแดง
ก็พยายาม save ตัวเองมากขึ้นก็ พยายามจะไม่โดนใบแดงครับ เพื่อเพื่อนร่วมทีมทุกคนจะได้ไม่เหนื่อยมากขึ้นครับ
ผม ประตูชัยนั้นแน่นอนทุกคนรู้ว่าเราเป็นคนทำประตูจังหวะนั้นเนี่ยเอาความรู้สึกเลยว่าหลังจากที่เราส่งบอลเข้าสู่ก้นตะข่ายเนี่ยมันเป็นยังไงครับ
ก็ รู้สึกดีใจมากครับ เป็นประตูแรกของผมกับ KRUNGTHONBURI ด้วยครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนครับที่ช่วยกันเล่นแล้วก็ช่วยกัน วิ่งก็จนมีแต้ม3แต้มครับ
ครับผมสุดท้ายครับเกมหน้าไปเยือนเก็กคูครับหนักเหมือนกัน ฝากแฟนคลับของชาวฝั่งธนให้เข้ามาเชียร์หน่อย
ก็ เชิญชวนแฟนคลับทุกคนนะครับ ของ KRUNGTHONBURI FC ก็เข้ามาให้กำลังใจกันครับ ก็อีก2แมตช์ก็จบเลกแล้วครับ จะพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดครับ
โอเคครับผมนี่ครับเป็นเสียงของนันทวัฒน์ กกฝ้ายครับ Man of Match ประจำสัปดาห์ครับก็สำหรับเกมหน้าครับก็อย่าลืมเข้าไปให้กำลังใจวัดแล้วก็พวกเราชาว KRUNGTHONBURI ครับสำหรับวันนี้ครับผมแล้วก็วัดลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ